รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับนนท์และก็พี่ภูมินะคะ
เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้ว ถ้าจะทำงาน outdoor นะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะเครียดได้ง่ายขึ้น บางทีอยู่ข้างนอกมากๆเนี่ยร่างกายจะเสียน้ำครับ
ค่ะ
บางท่านนี่อายุเยอะๆแล้ว เป็นลมไปเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านรู้ตัวว่ามีโรคประจำตัวแบบไมเกรน หรือว่าเป็นลมชักนี้เนี่ย ท่านต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษนะครับ เป็นห่วงจริง ๆ ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้นะคะนนท์มีเคล็ดลับดีๆในการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยควรจะดื่มน้ำสะอาดที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ วันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ลิตรค่ะ แล้วก็ควรจะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆทั้งวันที่สำคัญ อย่าดื่มแบบเย็นจัดจนเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิได้ไม่ทัน แล้วก็อาจจะป่วยได้ง่าย ๆ ค่ะ
บางท่านเนี่ยเรื่องของความรักตอนนี้ ร้อนแรงจนเตียงแทบจะหักเลยนะครับทั้งหมดไหม้ไปแล้ว
โอ้โห ค่ะ
วันนี้ไม่ต้องห่วงครับใจเย็นๆหายใจลึกๆ เรามีที่ปรึกษาครับเป็นกูรูรักมาให้คำแนะนำดีๆครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของรายการประจำวันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรร้อนแรงมาฝากกันบ้างค่ะ
พ่อเราไม่ให้เราคบกับเตอร์ต่อ
แต่เราจะพิสูจน์ให้ครอบครัวของเธอได้รู้ เราสองคนจะพากันเรียนพากันรักเพื่อความสุขแล้วเราจะเดินไปด้วยกัน
แฟนอาจจะเริ่มติดยา โดยที่เหตุผลของการติดยาเนี่ยใช้เซ็กส์เป็นตัวอ้าง กรณีอย่างนี้จูงมือกันไปหาคุณหมอเลยค่ะ โดยทั่วๆไปแก้กันเองตามลำพังไม่ได้ ต้องรักษาด้วยกระบวนการทางการแพทย์ รักษาด้วยการกระบวนการการปรับพฤติกรรม
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว